เสียงอะไรครับพี่น้องครับ ฟังอีกครั้ง ฟังครับฟังตั้งใจฟัง เสียงอะไร อ้าวเฮียเงียบ แสดงว่ามาจากชุดนี้ แน่นอนฟันธง 100% แล้วเราจะแก้ไขยังไงครับตามมาดูครับ นี่ครับสาเหตุมัน มีน็อตอาจจะเป็นจากตรงนี้ก็ได้ ใครจะไปรู้ อาจจะดังจากตัวนี้ก็ได้ ใครก็สิไปหู ลองหาน็อตมาใส่ดูครับ หายไหม ลองดู เก็บตอนนี้เราได้ใส่น็อตครบแล้ว ลองดูดิ ว่ามันจะดังอยู่ไหม มันยินลาวมายังไงยินลาวนี่ ฟังครับฟัง เงียบกริบครับผม นี่ เป็นไงล่ะครับ บางสิ่งบางอย่าง มันต้องใช้วิชามารครับผม จบอาการเสียงดัง นะครับถ้าเราหาสาเหตุเจอเราก็จะเจอว่ามันเกิดจากเสียงดังนั้นมาจากตรงไหนนะครับ ยังไงก็ อย่าลืมครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ ด้วยนะครับขอบคุณครับคลิปนี้สวัสดีครับ